ถ้าบ่คิดมันคิดบ่หยุดบ่ได้ความคิดเนาะน้องมวย
แม่น
มื้อหนึ่งสิเฮ็ดแนวใดเด้ มื้อใหม่สิเฮ็ดหยังเด้ มื้อสิเฮ็ดแนวใดให้มันดี
แม่น
หรือว่าสิเฮ็ดหยังให้ชีวิตตัวเองมันนี่นั่นนั่นแหละ มันก็ต้องมีความคิดแม่น้องมวยเอ้ย
มันก็ต้องมีเพราะว่า
ต้องมี
เขือ ผักอีตู่ แล้วก็ อิหยังนั่นนี่ ผักอีเลิศ
ไอ้เลิศบ่เบิ่งดีๆว่าไผอีเลิศน่ะ
โดย ผักอี
แม่นบ่ไผอีเลิศน่ะ ฮะ <laughs> เอ้าน้องหมวยบ่ฮู้แล้วว่านี่เดี๋ยวก็ได้ดอกน้องหมวยอดเอาล่ะเอ้ยอดใจรอยังบ่ถึงขั้นถึงคราวเฮาเด้อ
โดย
อดใจรออดใจรอได้อยู่ดอกเจ้าก็ได้ หมู่ได้เฮาก็ต้องได้ มันต้องมีจักมื้อจักวัน ฮอดมื้อเฮา สู้ต่อไปล่ะเอ้ย กราบสวัสดีเด้อสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุขคนทุกหม่องทุกบ่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย มื้อนี้ก็มาพบมาเจอทางสาวนวลก็อยู่ดินใหม่ไปละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหมู่บ้านสายบุญที่สองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็เห็นทางแม่น้องมวยและก็น้องมวยเพิ่นออกมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวนวลก็สิเข้าไปโอบไปลมเด้อว่าไปลิ้นนำเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นมาหยังเนาะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่ได้เห็นน้องมวยเพิ่นจักพักหนึ่งเนาะก็หลายผู้หลายคนก็ถามเข้ามาพ่อพี่น้องเอ้ยสาวนวลเอ้ยว่าซั่นเนาะคือว่าห่างหายไปบาดเดียวว่าซั่นคือบ่ไปหาน้องมวยแหน่ว่าซั่นเนาะทางสาวนวลก็ไปอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยไปเยี่ยมเรื่อยอยู่บ่อยอยู่เนาะแต่ว่าทางน้องมวยเพิ่นเข้าโรงเรียนพ่อพี่น้องเอ้ยบางทีก็ส่วนใดก็ทางสาวนวลก็เดินทางมาทางนี้ทางหมู่บ้านพี่ละดินใหม่หรือว่าสายบุญที่สองพ่อพี่น้องเอ้ยก็เลยแวะหาน้องเพิ่นบ่เห็นก็เลยเข้าโรงเรียนบางทีก็บ่ได้ท่าน้องมวยเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยก็เลยเดียวว่าสายนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะส่วนใดก็มาทางบ้านน้องมีนี่ก็ บ่ได้กลับออกไปอีกพ่อพี่น้องเอ้ยถ้าว่าไปแวะบ้านน้องมวย ก็สิอยู่แถวนั้นเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็บ่ได้มาทางนี้พ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไกลกันอยู่พ่อพี่น้อง เอาจังใดก็สิเข้าไปหาทางแม่น้องมวยแล้วก็น้องมวยก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยทักทายเพิ่นก่อนเนาะโดย มาเจอแม่น้องมวยสบายดีเด้อแม่น้องมวย
โดยสบายดี
วันหยุดน้องมวยเนาะมื้อนี้
โดย
เออเออเออ ออกมายังมื้อนี้นะ เอ้า
มาอนามัย
เออ อนามัยเฮือนซาน
โดย
โอ้ FC ถามหาแม่น้องหมวยถึงเพิ่นว่า
อนามัย คิดถึงกับน้อง โดย
บ่เห็นน้องหมวยจักพักหนึงแล้วว่ะ
โดย
สบายดีอีล่ะ
โดยสบายด
เอี อมาพ้อกันพี่น้องเอ้ย
โดย
มื้อนี้ก็มาบ้านน้องเมย์มาเจอน้องหมวยกับแม่ FC คิดฮอดแล้วว่าสาวนวลเป็นหยังคือหายแวบบัดเดียวว่าซั่น บ่ได้ไปหาน้องเพิ่นว่ะไปกับเพิ่นเข้าห้ามโรงเรียนก็เลยบ่ได้ พ้อหน้าเพิ่นว่ะ
โดย
ก็คือว่าแหละเนาะไปร่ำไปเรียน คือหยุดแด่สิมาละไมเฮือนบาดนี้
โดย
ฝนตกห่ำได้เด้ล่ะเจ็บได้ละบาดนี้
โดย เฮามาเมื่อวานนี้ก็บ่ได้แจะปานใด เท่าแต่มันบ่ได้ปลิวไป ฝนตกใส่สองเทื่อ ของว่าส่วนขึ้นเต็มเดะ ก็ยังคือเก่า แม่น้องหมวยคิดว่ามันปลิวบ่ได้
<laughs> บ่ปิวบ่ปิวเจ็บคักดินนี่นะ
โดย
โอ้ทางเฮือนมาพัดสิแล้วอะไรบาดนี้
โดย
เนาะเมื่อวานนี้ก็บ่ได้มาแม่น้องหมวย เป็นบินเป็นเวียนก็ได้ฟักฟอน
แม่นบ่
แม่น เพิ่นหยุดได้สร้างมานี่เนาะ
โดย
สมอยอีพ่อพี่น้องเอ้ย หยุดแล้วอ่ะ แน่ในเมืองหน้ากันแม่กับลูกว่า <laughs> เสียงอันปากเลอเพิ่นประกาศหลาย
เสียง
โอ้บรรยากาศดีได้มานี่บดอากาศเลยมีลม
โดย
กูทางสาวโมเพิ่นก็มาได้แม่น้องหมวยผู้
โดย
ผู้
เห็นอยู่เพิ่นมา มากับสาวหล้าสาวตุ๊กบ่
แม่นแม่นแม่น พาลูกเพิ่นมาเพิ่นก็ได้
โดย
กินข้าวกินน้ำได้บ่น้องหมวย
โดย กินแล้ว
เตรียมหยังมื้อนี้
กินกับ ปีกไก่
กินกับปิ้งไก่
โดย
<laughs> โอ้แซ่บได้ปิ้งไก่ ไก่ร้านก็แซ่บถ้าปิ้งไก่พันธุ์บ่ปานใด เดี๋ยวว่าอันผลก็คือว่าแล้วมันก็บ่ได้แรงปานใดแล้วเนาะแม่น้องหมวย
ธรรมดาบ่ได้แรงปานใด
แม่นแม่น ถ้าอัน ผลแรงนี่บ่ยากดอกบ่ยากหด
บ่ยากโหด
แม่
ฝนหดเลย
ฝนหดให้
แต่นี่ก็ยังสิเริ่มเจ็บนะ
สบาย แม่นแม่น
ตกสองเทื่อหนึ่ง หากบ่มน้ำก็สิบ่ปานใด ก็สิบ่ลงหลายปานใด
แม่นแม่น บ่คืออันน้ำแห้งๆเนาะฝนตกสีแห้งๆอะเจ็บคักอยู่ดอก
โดย
ทางอันนี้เพิ่นบ่ได้มาเนาะสาวฝนนี่
ยังไม่มา
เพิ่นอาจสิไปขายเครื่องขายของเนาะ
เห็นเพิ่นอยู่เรือนอยู่
อยู่เรือนบ่มื้อนี้
โดย
มาก็ช่วงบ่ายๆแล้วมา
แม่น
ต้นม่วงน้องหมวยบ่ได้มีฮอดใบแล้วน้องหมวยเอ้ยนะ
หลอนเบิดแล้ว
<laughs> ดอนบ่แล้วมันหยังเด้กัดกินน่ะ จะว่าแว่บ่จัก
มันตายแล้วมันสิหล่น ย้านสิปลงใหม่
เดี๋ยวก็ปรุงใหม่
โดย
เอาเฮือนน้องหมวยอยู่กลางบ้าน <laughs> เนาะน้องหมวย
อยู่กลางหมู่
เออ
ดีแล้วอยู่กลางก็ไปทางใดก็มีคนเห็น ถึงบ่มีเจ้าของบ่ได้อยู่ก็มีคนเห็น
คนเผาบ่ <laughs> โอ้ใส่มาใส่กับคนเผา
แม่น สบาย ปิดประตูอะไรก็สำบาย
เออ
ทางนี้ก็บ่พัดทางนี้ก็น้องเม
แม่นแม่น
โอ้เงียบคักเลย
เงียบสงัดเนาะ
โดย
เออถ้ามีเสียงตู้ก็โอ้ดังบ่ได้เว้า <laughs> สิขึ้นสงกรานต์นี่คักแด้ขึ้นเฮือนนี่ทั้งเปียกทั้งม่วน
สารพัดเลยวะ
เออใกล้สิฮอดเด้เนาะน้องหมวย
โดย
เดือนหน้าบ่ล่ะ
โดยเดือนหน้า
เออ ดินอยู่กกทันแหล้วเจ้าอะไร ไต่หยอกเล็กๆแถวนั้นนะ <laughs> โพดเด้ เสียหลายแล้วบ่มีอันหนองสระเนาะ ลงไปอาบน้ำท่วมเย็นๆ ที่ไปทางใดคือว่าแหละไปลิ้นกะ
แม่น
เออ ส่วนใหญ่ก็บ่ได้ไปไสแหละข้อยสงกรานต์อยู่เรือน
ไปก็มันบ่ม่วน
บ่บ่ม่วนในใจบ่
แม่น บ่ม่วนในใจแล้วก็บ่ม่วนนำเราบ่มีคือเพิ่นไปก็มาก็เบิด บ่คักปานใดไปก็
<laughs> ข้อยเคยไปแม่นความเจ้าอยู่ได้แม่น้องหมวยเอ้ยเคยไปเทื่อหนึ่งญาติพี่น้องเพิ่นมารับเอา
แม่น
แล้วก็ไปลิ้นในวังในหยังก็คนมันบ่มักม่วนข้อยน่ะ
แม่น
คนแบบเงียบๆอืม
เราก็คือกัน เราบ่มักเลาะ ถ้าไปก็คือไปเป็นเวียกเป็นงาน แต่ว่าคันสิม่วนก็คือม่วนแถวใกล้นี่ก็ยังมีความสุขกว่าอีก
แม่นๆอีกอย่างก็บ่กล้าแสดงออกว่าตัวเองม่วนหรือบ่ม่วนหั้นน่ะ
แม่นบ่กล้าแสดงแม่น สมมุติว่าเรือนแม่น้ำฝนนี่เนาะ เรือนบ่าวพัดบ่ หรือว่าเรือนใกล้เรือนเคียงเท่านั้นก็อยู่แถวนั้น
อืม เออๆแม่น
ก็อย่า
ไปไกลขอบเขตแล้วก็เราก็จักสิไปแบบใดเนาะ
แม่น แม่น
เออ
ม่วนอยู่แต่ว่าใจยังมีความทุกข์ก็คือเก่า มันก็
อืม
บ่ไปดีกว่า อยู่แถวใกล้
จักยามใดสิเบิดทุกข์เนาะ
แม่น
แม่นอยู่ทุกข์ใจ ค้างคามันก็หลายสิ่งหลายอย่างแม่น้องหมวยเอ้ย
แม่น
บ่ทุกข์แนวหนึ่งก็ทุกข์แนวหนึ่งเพราะว่าเราใช้ความคิดเด้
แม่น
คนเรามันต้องใช้ความคิด ถ้าบ่คิดมันคิดบ่หยุดบ่ได้ความคิดเนาะน้องหมวยเออ
แม่น
มื้อหนึ่งสิเฮ็ดแนวใดเด้มื้อใหม่สิเฮ็ดหยังเด้มื้อสิเฮ็ดแนวใดให้มันดี
แม่น
หรือว่าสิเฮ็ดหยังให้ชีวิตตัวเองมันนี่นั่นนั่นแหละมันก็ต้องมีความคิดแม่น้องหมวยเอ้ย
มันก็ต้องมีเพราะว่า
ต้องมี
คิดก็สิคิดลบคิดบวกหลายก็บ่ดีคิดพอดีพอ่งาม
แม น
คิดว่าสิเฮ็ดแนวใด จั่งใด การไปการมา
แม่น
เราม่วนซื่นไปแล้วก็ เราโมมาเรือนก็บ่มีแนวอยู่แนวกินก็คือเก่า
คือเก่า
บ่ไปสิดีกว่าอยู่เรือน
แม่น ถ้าลิ้นก็ว่าเสียเงินเสียคำบัดเราลิ้นก็ความม่วนอยู่
แม่น
เออ แล้วฮ้องใส่ไผเด้
พู้นร้องใส่ อั่น สาวนำ
เออ <laughs> ได้ฮ้องมานี่เนาะ
สลา
ก็คือว่าแหละพอดีพองาม
โดย
คิดแนวกินก็คิดอยู่ได้เนาะน้องหมวย <laughs> บัดแลงสิกินข้าวกับหยังเด้ว่ากินแล้วบัดแลงว่ามื้ออื่นเช้าสิกินกับหยังอีกแล้วผู้ว่าอีกแล้ว ความคิดความอ่านของคน มันก็มีอยู่สม่ำเสมอ เปลี่ยนบ่ได้
ไปหลิ้นนำหมู่บัดเราบ่มีเงินออกช่วยหมู่ เราก็บ่กล้ากินของหมู่
อืม
สมมุติว่าหมู่จกนี่เราบ่มีจกนี่ เรามีซะ50,000นี่ เราก็ใช้น้ำมันรถไปแบบนี้ เราหมู่บัดจกแสนสองแสน เราก็บ่กล้ากินนำหมู่ บ่ไปดีกว่า
แม่นแม่น อีกอย่างก็เกรงใจหมู่เนาะ
แม่นเกรงใจ เราบ่มีเพียงพอแล้วเราก็มันบ่ม่วนบ่ซื่นอยู่แล้ว
อืม อืม
ม่วนในครอบครัวเรือนชานเราแล้วก็อย่า
แม่นแม่น
ผูกข้อต่อแขน แล้วก็อย่า ผูกแขนเอาลูกตัวเอง แม่นี่แหละ ส่ำนี้แหละ เฮ็ดน้ำหมอกน้ำหอมอิหยังหั้นแหละ คันปีใหม่ก็
อ๋อผูกคุปีบ่
แม่น
อืมน้องหมวยเด้ซะ ผูกอยู่บ่แขนแม่
น้องหมวยก็มีแต่แม่เฒ่าผูกให้ แล้วก็เมือขอขมาแม่เฒ่าอิหยังแล้วก็พอ
เออ อืม แม่เด้ซะบ่ได้ขอบ่ล่ะ
น้องหมวยยังบ่เคยเฮ็ดให้แม่จักเทื่อเลย
ฮะ เออเฮ็ดเด้อปีนี้เด้อ
ตอนยังบ่รู้หยังเลย
ตอนนั้นเพิ่นยังน้อย เพิ่นยังบ่รู้
เอ อ
แต่ตอนนี้อาจสิเป็นไปได้ เทื่อเพิ่นรู้จักคิดแล้วเพิ่นใหญ่
อื ม <laughs> เอาเฮ็ดขอขมาแม่ ขมาคุปีแหล้วข้อยก็ได้
แม่น
ขมาเพิ่น เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดตามฮีตตามคอง
เมื อส่งเพิ่นแล้วก็มา
อืมอืม
หากแถวบ้านแม่น้องหมวยเมือก็ติดเดะ ติดปี้นี่เอาเงิน
เอ้าคือว่าซั้น
มันมีสาม อั่น แถวบ้านเดื่อหั้น ทางเมือบ้านน่ะแถวบ้านนาโฮงก็แม่นเอาเงิน
อืม เป็นหยังเพิ่นคือเฮ็ดแบบนั้น
บ่รู้ว่าทางเข้าบ้านเพิ่นก็เอาเงินอีก มีสามบ่อนแบบนี้
อื มเฮ็ดคุปี
โดย
โอ้หรือว่าเพิ่นจัดงานบ่
อั่นเป็นทหารอิหยังนี่แหละ เพิ่นตั้งด่านเบิ่งผู้ใดสิดีสิร้ายอิหยังหั้นนะ
โอ
แล้วเพิ่นก็ติดติด
้
แล้วก็เอาเงินหม้องละ20,000 20,000
อืมเว้าง่ายๆก็คือ กวดรถ
โดย
แต่ละคันนี่มันมีอาวุธบ่
แม่น
โอ้ซั้นบ่
สามหม้องก็60,000
เราก็สิมีอาวุธอยู่บ่มายิงกันเนาะ <laughs> น้องหมวย
<laughs> สิมีแต่ มือปืนนี่แหละ
<laughs> บ่มีแล้วมีแต่ตนแต่โตนี่ล่ะ ถ้าว่ากวดก็กวดวัยรุ่นผู้โสดผู้ชายใครอยู่เนาะ
แม่น
อ่า
สิมีหยัง
นี่นับแต่มายิงก็กวดโอ๊ย
มีแต่ตัวกับหัวใจนี่แหละ รอยยิ้มก็ยังสิบ่มี
<laughs>
สิมากวดเอาอิหยังอีก
เออ
<chuckles>
เออเนาะเพราะเพิ่นหั้นก็มาส่งดินใหม่ๆบ่คือสิเปียกๆเนาะ
ก็สิแม่น
อืมยังบ่ได้แห้งเด้
โดย
มันคือสิบ่ได้ออกมาเนาะมื้อนี้สร้างบ่ได้มา
เลาบ่มีรถมา
อืมยากรถเนาะแม่น้องหมวย
โดยเพราะว่าเลาก็มีแต่มานำเราหลายกว่า
อืมแม่นๆๆ
คือวันอาทิตย์วันเสาร์เราก็มากับน้องหมวย
อืม
ถ้าเป็นวันจันทร์วันคานก็อาจสิได้มานำกัน
โอ
เพราะว่าเลาก็บ่มีรถ
้ อือๆๆๆ
รถเพซั้นซะ มาบ่ได้ คือเราก็ต้องมากับลูกวันอาทิตย์วันเสาร์
แม่น
วันธรรมดาลางเทื่อลูกเลิก4 โมงก็คันบ่ค่ำแหน่บ่คาเวียกก็เมือเอาลูกมา
มาแต่ว่าช่วงเย็นๆ
แม่น
ตอนน้องหมวยเลิกโรงเรียน
โดย
อืม
เราอัดสามอัดสี่ก็บ่ได้ เราก็ต้องมานำกันกับลูกสองคนวันอาทิตย์วันเสาร์
แม่นแม่น โตนรถแหล้วเนาะ
แม่น
<laughs> อัดสามอัดสี่ก็คือว่าแหละ สิอนามัยยังแม่น้องหมวย
มื้อนี้บ่ ก็ว่าสิชวนทรายหยังต้อมเมี้ยนแล้วก็ รดหมากขอกมะเขือหั้นล่ะ
ไปจัดการน้องหมวย
พาลูกมาลิ้น
<laughs> ไปบอกปุ๊บก็ไปปั๊บพ่อพี่น้องเอ้ย เออ เออ ตอนแรกแม่เจ้า <laughs> ฮดแต่ตัวมันนั่นชื่นๆหั่นล่ะเอ้ย โอ้เป็นอยู่เว้ย สะอาดอยู่เด้ดินเจ้าก็ อย่า เออ เอาหยังมาปลูกน้องมวย อืม
เรือผักอีตู่ แล้วก็ ฮะ อิหยังนั่นนี่ ผักอีเลิศ
ไอ้เลิศบ่เบิ่งดีๆว่าไผอีเลิศน่ะ
โดย ผักอี
แม่นบ่ไผอีเลิศน่ะ ฮะ <laughs>
เออบ่รู้
เอ้าน้องหมวยบ่ฮู้แล้วบัดนี้ บ่แม่นว่าต้นบักพริกนะ ฮะ
อ๋อ
เออ <laughs> ลงก็เป็นบาดนี่ โอ้มะเขือ
แม่ยังบ่ให้รดซ้ำ
บ่ให้รดอันนี้ละปลูกใหม่แล้วว่ามันสิตาย ปลูกกับรดตัวอันตัวมันชื้นน่ะเด้ โอ้น้ำยังใส่แห้งอยู่บ่โอ้ อืม ใส่คักเนาะน้องหมวย ใส่คักแห้งพี่น้องเอ้ย พืชบ่น้องหมวย
นอน
มอน
โดย
เออ
เรานั่งแบบนี้มันน่าจะดิ้นยาก
ขึ้นเทิง
ต้องขึ้นเทิง
เออต้องขึ้นโชว์เทิง โอ้ แฮงเนาะ อืมเพราะว่าเฮาใช้แฮงเต็มที่เด้
โดย มันก็ต้นมะม่วง
เอาต้นม่วงมาปลูกน้องหมวย
โดย
จะได้ห่มมัน น้องหมวยฮดอันนั้นต้นมะม่วง อืม เจ้าว่าหยังกินมะม่วงเจ้านะ
บ่ งัว
งัวบ่
งัว มันเป็นงัวแท้ๆเลย
<laughs> มันสูงเนาะล่ะ
โดย
ถ้าแว่นี่ถ้ามันน่วมก็ต้องหัก อืม กว้างคักงามดี เดี๋ยวจะพี่ทางบ้านเบาพัดเพิ่นพี่น้องเอ้ยกำลังเฮ็ดกำลังสร้างใกล้สิหุ่มสิห่อแล้วเนาะวันนี้ก็สร้างเพิ่นก็หยุดเงียบสนิทพุ่นพี่น้องเอ้ยเอาน้องมวย
โดย
เอามาอยู่บ่เสียมเคลียร์ดินนะ
บ่มีเสียม
เอาเสียมใช้สาบันเคลียร์
มีแต่เสียมบ่าวพัดเพิ่น
บ่ อันนั้นบ่ล่ะเพิ่นเอาไว้เพิ่นบ่
โดย
แม่นบ่เสียมน่ะบ่แม่นตินะ
อยู่เรือนเพิ่น
อยู่ในเฮือนเพิ่นอ่ะไปนั่งห่มละใช้ห่มเฮามีอยู่บ่คุยจังเล็กจังหน่อยอ้าวอืมอืมโอ้ยยังล่ะนะตะกรวย
โดย
ของไผอะนะ
เอื้อยบุญเพิ่นซื้อให้
โอ้ซื้อให้เจ้านะเวลาเฮากวาดเฮาโกยใส่อันนั้น
โดย
อืมน้องมวยก็ยังออกมาอยู่บ่นอกพี่
เอาใช้
หึ ออกมาอยู่พี่แล้วหึ
มันก็
ความรู้สึกเจ้านะคิดอยากมาอยู่บ่ล่ะ
อยากมาอยู่
อยากมา
โดย
<laughs>
แต่ว่าเราก็ยังเรียนอยู่พู้นแหน่ มันผัดไกลบัด
อื สมมุติว่าอั่นเพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังแล้วแหละจำเป็นแม่นบ่
โดย
จำเป็นต้องมา
โดย
อันนี้แบบหลังคงหลังคาก็ยังบ่ได้
โดย
ก็เลยว่าอยู่พุ้นก่อนอืม <laughs> จักเว้าหยังทางนั้นเซลๆอยู่ <laughs> พบกันพ่อพี่น้องเอ้ยไถ่ถามกันอ่ะม่วนเด้มาทางนี้น้องมวยม่วนๆมาทางนี้นะหลายคู่หลายคนออกมาพุ่นน่ะทางนั้นก็เพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานเด้น้องมวยเอ้ยพู้โอ้ก็เห็นบ่ป๊อกำลังย่อเด้นี่เนาะ
โดย โดย
อันนี้ก็กำลังขุดดุมตั้งเสาอ้าวแดดแดดอีหล่าเอ้ยบาดนี่ บ่มีบ่อนนั่งแล้วบาด
ไปไสเด้น้อบัดนี้
บ่มีบ่อนนั่งแล้วบาดทำบ่อยู่ตุบน้อยเฮาคือเก่าพุ
โดย
อยู่ตุเพิ่นนี่ละ โอ้สายพื้นสายไฟพี่น้องเอ้ยบ่หลายเส้นดีน้องหมวยเอ้ย ไผมาปลูกเฮือนแล้วนี่คือสิดึงเข้าดึงเข้าแล้วนี่เนาะ
โดย
ผู้ยาวนะหัวขะได
โดย
โอ้เพิ่นเอาไว้หลังคาพุ่นน่ะเนาะ เพิ่นคือบ่ย้านเพิ่นมันตกแท้ล่ะนี่
เพิ่นมัดไว้แล้ว
มัดอยู่บ่
โดย
อย่าไปใกล้เด้บ่แน่บ่นอนเด้ลมพัดชัดจวดห้วย อันตรายแล้ว เดี๋ยวก็ได้ดอกน้องหมวยอดเอาล่ะเอ้ยอดใจรอยังบ่ถึงขั้นถึงคราวเฮา เด้อ
โดย
อดใจรออดใจรอได้อยู่ดอกเจ้าก็ได้ หมู่ได้เฮาก็ต้องได้มันต้องมีจักมื้อจักวัน ฮอดมื้อเฮา สู้ต่อไปล่ะเอ้ย แม่เจ้าไปดินนำแม่บุญเลย
โดย
เจ้าก็สิไปดินนำแม่บุญบ่ <laughs> อ้าวพ่อพี่น้องเอ้ยโอ้ลมกับน้องหมวยนิดหน่อยเนาะก็คือว่าบ่ได้เห็นน้องเพิ่นจักพักหนึงก็คือแบบว่า ทางสาวนวลไปแต่ว่าน้องเพิ่นไปร่ำไปเรียน ก็เลยบ่ได้ถ่ายได้ถามพ่อพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายก็คือว่าได้มาทางบ้านน้องเมย์ส่วนหลาย ก็บ่ได้สู่ไปแวะถ้าแวะน้องหมวยแล้วก็สิไปทางอื่นแล้วบัดนี้
โดย
ไปเส้นทางนั้นแล้วภายนั้นแล้วบ่ได้เข้ามาได้บ้านน้องเมย์บ้านน้องเมย์มันก็ไกลกันเติบเนาะล่ะเนาะ
โดย
ใช้น้ำมันก็หลายเติบพ่อพี่น้องเอ้ยขันดิดพุ่นละ จังไดก็สู้ต่อไปล่ะเอ้ยเป็นกำลังใจให้มื้อนี้ก็บ่ได้มีของฝากของต้อนได้นี่
โดย บ่เป็นหยัง
มาแต่โต มื้อนี้ก็ได้พ้อน้องหมวยก็เลยว่าอ้าวไปดิน้องหมวยก่อนว่ะ บัดหน้าบัดในพุ่นได้เนาะล่ะเนาะ
โดย
สู้ๆล่ะเอ้ยฮอดขั้นฮอดคราวเฮาคือเว้าหั้นแหละ เดี๋ยวมันก็ค่อยเป็นค่อยไปมาเองดอก ได้อยู่ดอกเจ้าก็ได้ เพราะว่าเฮือนติดๆกันอยู่แล้วน้องหมวยบ่ได้เป็นไปบ่ได้แล้วอะ <laughs> เอาจังใดคลิปนี้ก็สบายดีเด้ออีหล่ะเด้อสบายดีโดย โดยพ่อพี่น้องเอ้ยทางสนองก็ มานิดมาหัวเด้อว่ามาถ่ายมาถามทางน้องหมวยเพิ่นเนาะบังเอิญเห็นทางแม่น้องหมวยเพิ่นมา ที่ดินใหม่พ่อพี่น้องเอ้ย ทางน้องหมวยเพิ่นก็ มาเบิ่งดินเบิ่งดอนก็คือว่าแหละเพิ่นว่ามาอยู่ทุกมื้อเนาะก็คือเวลาตอนน้องหมวยเพิ่นเลิกโรงร่ำโรงเรียนก็4 โมงหรือ5 โมงพ่อพี่น้องเอ้ย จังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยสู้ต่อไปเนาะเฮ็ดจังใดทางสนองก็ช่วยบ่ได้นอกจากผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าอยากช่วยน้องเพิ่นเข้ามาเนาะพ่อพี่น้องเนาะทางสนองก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้ทุกทุกท่านพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าและเฮาก็ได้แต่มาไถ่ถามหรือว่ามาทำคลิปทำหยังให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ฮู้เนาะ โดยจังใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วแม่พี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี